ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มิกกี้เสรถสวยนะครับมากับรถหนึ่งคันที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้ววันนี้เป็นรถ Harley Davidson Road King Special ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เป็นรถที่ เพิ่งมาเคลือบแก้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับถอดชิ้นส่วนมานะครับ มาเคลือบแก้วรอบแรกแล้วแล้วก็กลับไปประกอบที่ศูนย์แล้วก็ในส่วนบางส่วนจะไปติดฟิล์มใสกันรอยเช่นกระเป๋าบังโคลนหลังนะฮะเป็นส่วนที่มีความเสี่ยงในการเกิดรอยสูงไม่ว่าจะเป็นใครมาเท้าก็ตามเอาของมาวางก็ตามแต่เราไปห้ามเขาไม่ได้บางทีเราห้ามไม่ทัน นะครับแต่ว่าอันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยก็ช่วยได้เยอะนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงในด้านนี้น้อยลงนะครับแล้วก็ในส่วนของหลายๆส่วนที่มีการแต่งเสริมเติมหล่อเข้ามาเพิ่มเติม ทางลูกค้าก็เป็นคนเปลี่ยนมาเรียบร้อยก่อนที่จะมานำมาเคลือบคันนี้โปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Super Coat ใช้เวลาในการทำประมาณห้าวันนะครับห้าวันนี้ก็คืออยู่ในห้องนี้อบในห้องนี้ตลอดไม่มีการขยับเขยื้อนใดทั้งสิ้นนะครับก็ออกมาได้สวยใส ไร้รอยนิ้วมืออย่างนี้ท่านเองนะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้นะครับอยากมีรถอย่างนี้เอาไว้จอดในบ้านโดยไม่อยากขี่บอกมิกกี้ได้มิกกี้จะเป็นคนสร้าง ความสวยงามให้ท่านไม่กล้าจับต้องรถนะฮะอย่างนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับบอกเลยอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยผมยังไม่อยากจะจับรถลูกค้าเลยเพราะว่าจับนิดจับหน่อยเป็นรอยนิ้วมือนะครับก็อยากจะให้มันสวยงามอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็จะบอกไว้ก่อนว่าที่จริงมันใช้งานได้นะครับไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วไม่ใช้งานเลยนะครับในส่วนของการดูแลรักษาก็ดูแลปกติแต่ถ้ามีส่วนไหนที่นอกเหนือจากการดูแลไปแล้วเนี่ยไม่สามารถดูแลได้กลับมาหามิกกี้แต่รถสวยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ผม อยากจะเสนอให้หลายๆคนได้ดูกันนะครับนอกเหนือจากส่วนนี้นะฮะถ้ารถมาอย่างนี้แล้วมีของมาติดต่อมีมีของเพิ่มเติมเช่นชิวหน้าอย่างนี้เราก็สามารถมาเคลือบได้ภายหลังด้วยอันนี้ชิวหน้านะครับอันนี้เบาะที่มาจาก Road King เพราะว่าคันนี้นะครับมีของแต่งมาด้วยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เป็นของ ซี วี โอ ท่อที่เปลี่ยนมานะครับ พักเท้ากรองอากาศประกับคันเร่งนะครับหูกระจกนะครับอันนี้ของแต่งมาทั้งนั้นนะฮะเราก็จัดการ เคลือบให้ได้เช่นกันนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นหรือแม้ว่าถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนมาเพิ่มเติมสำหรับโปรแกรม Super Coat นะผมยินดีทำให้ชิ้นใหม่เลยไม่ต้องคิดตังค์เพิ่มเติมด้วยสำหรับคนรักรถนะครับ เหตุผล เหล่านี้ไม่มีอยู่จริงแต่ว่าด้วยอารมณ์แล้วเราอยากทำให้ลูกค้าได้มีความสุขกับความ เงางามของตัวรถเรายินดีทำให้ลูกค้า ทุกอย่างครับวันนี้มิกกี้เสรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งครั้งวันนี้สวัสดีครับ